เพราะฉะนั้นที่โต๊ะที่ล้อมวงกันเป็นหลายๆคนเนี่ย
นี่คือหน้าม้า
หน้าม้า
หน้ามาหมดเลย
ไม่ใช่คนที่เล่นจริงเลยสักคนยกเว้น
ไม่ใช่คนนี้จริงๆคนนี้เพราะอย่างน้อยพอดูแล้วเขาจะไปต่อไหมโดยการที่ดูเลขบัญชีพอเขาบอกว่าเงินมาพี่ให้แลก
เหยื่อ
เขาไม่รับเงินไม่รับโอนเอาเงินมา
โอเค
ใช่ครับใช่ครับ
แลก ชิปไปเหมือนกับแลกชิปอ่ะ
โอเค
เป็นลักษณะอย่างนั้น
นี่คืออธิบายแบบเข้าใจง่ายๆว่ากลโกงมันมีแบบนี้เพราะฉะนั้น
ใช่
เตือนภัยนะครับ อย่าไปเล่นเลยครับเพราะยังไงสุดท้ายคุณอาจจะตกเป็นเหยื่อ อันนี้เขาโดนทำร้ายร่างกายด้วย
ฝากไว้นิดนึงจริงๆแล้วอย่าสังคมอย่าไปด่าน้องเขา ว่าโลภเองต้องเจอแน่
อืม
ที่เคยพูดบอกต้องเจอแน่ทำใจยอมรับคนเราเนี่ยฮะ พอมันโดนอย่างนั้นเสร็จ
อืม
นี่เขาในกรณีที่บีบคั้น
อืม
พอบีบคั้น
อืม
เอาของมาล่อ
อืม
แล้วก็เอาของมายั่ว
ครับ
เป็นลักษณะอย่างนั้นเห็นใจฮะน่าเห็นใจแต่ว่า
ฮะ
เราพอเราถามอย่างนั้นเนี่ย พอดูทรงแล้วเนี่ย ผมว่าคนนั้นน่ะจริงๆมันมีหลายวิธี
อ่ะ
สำหรับมิจฉาชีพจากคนนั้นอาจจะเป็นใจร้อน
อ่ะ
เฮ้ยลุมมันเลยนั่นคือเขาบอกเลยนะว่าพวกฉัน
อ๋อโอเคอ่ะสุดท้าย
พี่ทิมตำรวจโทรมาด่าผู้เสียหายบอกว่า
ตำรวจโทรมาด่าผู้เสียหายเหรอครับอันนี้ ด่าว่าอะไรครับ
ร้านเก็บหมดแล้วเคลียร์หมดแล้วแต่ไปนั่งออกทีวีทำไมไปออกถกไม่เถียงทำไมทำไมไม่คุยกันดีๆทีนี้ตำรวจก็จะเดือดร้อนกันหมดทุกคนก็จะเดือดร้อนกันหมดจบแล้วจะไปออกทีวีอีกทำไม ทีนี้ตำรวจก็กลัวทวงหนี้
ตำรวจโทรมาด่าทีมงานผมเหรอฮะ โดนมาถาน้องเหรอฮะ น้องผู้เสียหายเหรอฮะ
ด่าหน้าผม
โทรมาด่าน้านี่เหรอฮะ
โทรมาด่า
โทรมาด่าน้าบอกว่ามันจบแล้วร้านเก็บหมดแล้วจะมาออกรายการถกไม่เถียงทำไมตอนนี้ตำรวจเดือดร้อนกันหมด
นะ
ท่านพูดอย่างนี้เหรอครับ
ให้ออกมาจากหน้าจอทีวีเดี๋ยวนี้เลย
เราให้ออกจากหน้าจอตอนนี้เหรอครับ
ใช่
อันนี้ท่านพูดอย่างนี้จริงหรือเปล่าฮะ
ให้น้าพูดไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สืบ
ไม่ใช่ไงแต่หมายถึงว่าสารวัตรเนี่ยเป็นคนพูดอย่างนี้จริงเหรอครับ
เราอัดเสียงไว้
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปปรึกษา เดี๋ยวปรึกษาว่าท่านพูดอย่างนี้จริงหรือเปล่า นะครับถ้าท่านพูดอย่างนี้จริงท่านต้องรับผิดชอบความที่ท่านพูดอย่างนี้นะฮะข้อความต่างๆนะครับ ทนายสงกรานต์อยู่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวคงปรึกษาทนายสงกรานต์ด้วยว่ายังไงนะฮะแบบนี้ ไม่ใช่สิครับต้องอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนสิครับเขาเดือดร้อนเขาโดนทำร้ายร่างกายแบบนี้ครับ พี่ครับอยู่สังคมไทยด้วยกันนะครับ พี่เป็นตำรวจนะครับตอนที่ท่านปฏิญาณตนนะฮะ ท่านปฏิญาณตนว่ายังไงครับ ไม่ใช่สิครับ ผมไม่อยากจะพูดเยอะตรงนี้นะฮะเพราะจริงๆผมก็มีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงที่เป็นตำรวจเหมือนกันนะฮะที่ดีๆก็มีเยอะนะฮะแล้วผมเชื่อว่าพี่ก็คงไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่พี่พูดอย่างนี้กลางรายการตรงนี้มันไม่ถูกต้องนะพี่ ขออนุญาตนะพี่นะ โอเค ไม่เป็นไรก็อันนี้คือให้เห็นว่ากลโกงเป็นอย่างนี้อย่าตกเป็นเหยื่อส่วนทางนี้เดี๋ยวคดีความ
ใช่
เดี๋ยวรอดูนะฮะพรุ่งนี้บ่ายโมง
ครับ
ในที่ท่านผู้กำกับได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวถกไม่เถียงช่อง
ค่ะ
7 HD เดี๋ยวเราเป็น กระบอกเสียงให้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ดูแล นะครับในเคสนี้รวมถึงพี่เอกภพเหลืองประเสริฐด้วย
ค่ะ
ครับ
สายไหมต้องรอดนะครับ